เอาแล้วครับผมและนี่ก็คือการลงดันครั้งแรกของผมนะครับ อีกไม่กี่วีเขาก็จะเปิดแล้ว มาดูซิว่าผมจะไปได้สักกี่ room นะครับผม สวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยผมวันนี้เรามาอยู่ใน map Anime Souls Simulator กันอีกครั้งหนึ่งครับสำหรับครั้งนี้นะครับมาในอัปเดตที่สามนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าเขาเพิ่มอะไรกันมาบ้างครับก็เพิ่มโซนของก็คือจะเป็น anime เกิดใหม่ทั้งทีก็เป็นสลามไปซะแล้วนะครับผมจำชื่อแน่นอนไม่ได้นะ แต่ว่าเป็นเอ่อสลามแล้วกันนะพระเอกเป็นสลามริมูรุนั่นแหละชื่อเขานะครับแน่นอนนะผมแล้วก็จะมีเจ็ดฮีโร่นะครับแล้วก็มีสี่ดาบใหม่สามคลาสใหม่นะครับแล้วก็จะเป็นเป็น achievement แบบใส่สัตว์เลี้ยงได้เพิ่ม อันนี้คือแจ่มเลยนะ ผมจะได้แบบฟาร์มพลังได้เพิ่มขึ้นหน่อยนะครับแล้วก็จะมีเอ่อ quest achievement เอ่อในการเปิดนะ แล้วก็จะเป็น quest quest จากเอ่อโซนเจ็ดบาปนะครับ แล้วก็อันนี้เด็ดมากครับผมสำหรับคนเกลือๆนะครับสำหรับผมในตอนนี้ก็คือที่เช็คอินรายวันเนี่ยแต่ก่อนเขาจะให้แค่ boost ใช่ไหมแต่ว่าตอนนี้นะครับอัปเดตที่สามนะครับเขาจะแบบว่ามีที่สุ่ม skill มาให้เราด้วยครับ ในแบบเช็คอินรายวันอันนี้นะนะครับแล้วก็จะเพิ่มระบบของถ้ำมานี่ก็จะเกิดแบบทุกๆครึ่งชั่วโมงนะครับ แล้วก็ในถ้ำเนี่ยเหมือนเขาจะมีโอกาสเนี่ย drop soul แบบสามเท่า แม้แต่สำหรับโซนใหม่เนี่ยผมน่าจะพาไปดูไม่ได้นะครับ ก็คือ quest เนี่ยผมยังแบบยังติดอยู่เลยนะครับโอ้โหน่าจะติดแบบสักพักหนึ่งเลยแหละ เดี๋ยวเราไปดูระบบถ้ำกันดีกว่านะครับว่าเขาเป็นยังไงนะครับส่วนระบบถ้ำนะผมจะเดินมาในนี้นะสำหรับคนที่แบบไม่มี teleport อะไรเงี้ยอย่างผมอะนะนะครับเขาก็จะอยู่ตรงนี้เลยนะนะครับ เมื่อเราเข้ามาแล้วหน้าตาเขาก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะ ก็จะมีสามประตูนะครับ แน่นอนว่าน่าจะเป็นประตูแบ่งระดับความยากนะครับ แต่ว่าตอนนี้เขายังเปิดอยู่แค่ประตูเดียวนะครับ ก็คือด้านของประตูสีฟ้านั่นเองครับ คือครึ่งชั่วโมงเขาก็เปิดอะเนี่ยอย่างของผมในอีกเจ็ดนาทีก็จะเปิดแล้วนะครับ แล้วก็ achievement ที่เขาเพิ่มมาใหม่เนี่ยเขาทำยังไงนะครับ อันนี้ก็คือหน้าตาของ achievement ที่เขาเพิ่มมาใหม่นะครับ นี่เมื่อเราไปได้สิบห้องเนี่ย เราจะใส่ฮีโร่ได้เพิ่มอีกหนึ่งตัวนะครับ แล้วก็จะเป็นอันนี้ครับผม เมื่อเราไปห้อง ยี่สิบ เนี่ย เราก็จะเปิดฮีโร่ได้เพิ่มอีกนะครับหนึ่งตัว มีจนถึงห้อง ห้าสิบ เลยทุกคน เมื่อเรามาถึงห้อง ห้าสิบ ได้เนี่ย เราก็จะใส่สัตว์เลี้ยงได้เพิ่ม สาม ตัวเลยนะครับไปครับผมเดี๋ยวเราไปลองดูระบบถ้ำกันดีกว่านะ ผมถ่ายมาให้ดูแล้ว เอาแล้วครับผมและนี่ก็คือการลงดันครั้งแรกของผมนะครับ อีกไม่กี่วีเขาก็จะเปิดแล้ว มาดูซิว่าผมจะไปได้สักกี่ room นะครับผม ไปครับผมโอ้โห มาถึงไคโดก็โดดตบอาไคนูล่วงมาเลยฮะ อะไรกันครับนี่แต่ได้อยู่นะครับ ห้องก็เป็นประมาณนี้นะครับอู้แต่ว่ามันสวยอยู่นะข้างในนะครับอุ้ยได้อยู่นะ แต่ถ้าเราเล่นไปนานๆก็คงบอกว่าเฮ้ยด่านมันเกะกะจังเลยเออแต่ด่านนี้โล่งดีนะ ผมว่าก็โอเคเลยนะ คือแบบแผนที่มันไม่ใหญ่เท่าไหร่นะครับในถ้ำเออในถ้ำใครจะแบบจะทำใหญ่ทำเพื่อนะ <laughs> โอเค ตอนนี้ผมมาถึงห้องที่สิบแล้วทุกคนแน่นอนว่า achievement ผมเนี่ยปลดแล้วครับทุกคน ผมก็ใช้เลยละกันนะ ผมจะได้ฟาร์มพลังได้เพิ่ม แม่ฮีโร่ผมเป็นไงบ้าง นี่ใช้ไปก่อนนะครับ ผมไม่รู้ว่าผมแบบว่าเอ่อแปลถูกหรือเปล่านะ แต่เขาน่าจะอารมณ์แบบว่าเมื่อคุณลงดันเนี่ย เขาจะได้เงินแบบสามเท่าอ่ะนะงั้นเดี๋ยวผมจะเปิดบูธไว้ก่อนด้วยดีกว่านะทุกคน ใน room ของ ยี่สิบ นะครับทุกคนเลือดบอสนี่แบบ ห้าจุดแปดห้า คิว ดี เลยครับ โอ้โห สงสัยผมจะมาได้แบบ ยี่สิบ กว่าห้อง เอ้ย เหมือนจะได้ rune ด้วยนะ โอ้โห โอเคเลยนะผมอะใครนู้หรอ นี่ เจอไปผลไฟ เจอแบบเอสมาคีแต่ไม่ใช่ผมใช้ซาโบนะ ตอนนี้บอสมาดาระเนี่ยเลือดแบบเกือบ สามร้อย คิว ดี เลยนะคน ผมน่าจะไปไม่ถึงแล้ว สามสิบ ห้องเนี่ย แต่เวลาข้างบนเหมือนเขาจะไม่ reset นะก็คือ สิบห้า นาทีเลยนะ ก็คือเล่นไปเลยนะครับ สิบห้า นาที คือเขาก็จะให้เวลาเล่นแบบ สิบห้า นาทีเลยเหรอ เหมือนจะไม่มีเวลารีเลยนะทุกคน คือคือถ้าแบบว่าหลายๆ map เขาก็จะแบบว่าเมื่อเราผ่านสักเอ่อห้าหกประตูอะไรเงี้ย อาจจะมีแบบปุ่มกดใช่ไหมแล้วก็แบบได้เวลาเพิ่ม แต่นี่คือแบบยิงยาวไปเลย สิบห้า นาที โอ้โห ผมอยากรู้ว่าผมจะได้ตังค์เพิ่มมาเท่าไหร่นะครับ สองสองห้า นะทุกคนตอนนี้ เดี๋ยวมาดูครับว่าผมจะได้โซเท่าไหร่นะทุกคน คือแบบตีนานมากครับ แต่น่าจะได้ไม่เยอะหรอกผมว่านะ เอาเวลาไปตีบอลธรรมดาดีกว่า โอ้โหก็พอได้อยู่นะ แต่ดูซิว่าเลือดโอ้โห สิบห้า คิว เอ็น นะผม หลักๆก็มีรูนนะครับ แล้วก็จะได้เงินนะครับ เงินมากหน่อย ยิ่งเราไปไกลๆอ่ะนะ โอเคครับผมระบบถ้ำก็จะมีประมาณนี้นะครับ ผมว่าผมน่าจะบอกในเรื่องของอัปเดตไปหมดแล้วนะครับ ไหนๆก็ไหนๆแล้วเดี๋ยวผมจะมาสุ่ม skill สักนิดนึงนะทุกคนนะครับ คือตอนนี้มีระดับ mythic แต่ผมจะไม่สุ่มตู้นี้หรอกนะครับ ผมมีที่ spin อยู่ ยี่สิบสี่ ครั้งนะครับ แต่ผมจะไม่สุ่มตู้นี้นะครับ เดี๋ยวรออีก ห้า นาทีแล้วผมค่อยมาสุ่ม เดี๋ยวกลับมาเจอกันอีกครั้งนึงครับผมเมื่อตู้ reset
One hour later.
ตอนนี้ skill เขาก็ทำการ reset แล้วนะทุกคนเดี๋ยวมาดู โอ้โหไคโดมาเลยดีกว่าทีเผลอ และจบเลยป้าทีเดียว มาครับเดี๋ยวผมจะทำการสุ่มไปรัวๆเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูว่าผมจะได้ไคโดหรือเปล่านะ เอ้ย มันก็มาแล้วไง ผมก็มาแล้วไง อยู่ๆกำลังใจเล่นเกมมันก็ขึ้นมาตอนเนี้ย <laughs> คนอื่น ผมผมอ่านคอมเมนต์ทุกคอมเมนต์นะ แต่คนอื่นแบบ ผมกดไคโดหนึ่งที ผมกดสองทีได้แล้ว พี่ก็จะบอกน้องว่า พี่ก็ได้เหมือนกันครับ นะแล้วไอ้หมอนี่เอา skin ระดับ mythic มาโชว์อ่ะ ไม่สนหรอก ไปละ ไม่อยู่ด้วยละ ไปละ นะผม เดี๋ยวเรามาดู skill ของไคโดกันดีกว่านะ ว่าแบบมันจะเท่แค่ไหนนะ ผมก็ยังไม่เคยเห็นนะครับ แต่เห็นเขาบอกว่ามันทำการพ่นไฟ โอ้ย มันก็เอาอยู่นะทุกคน มันก็เอาอยู่นะ โอเคครับผมทั้งหมดก็มีประมาณนี้นะครับสำหรับอัปเดตที่สามนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณมากๆครับผม บ๊ายบายครับ โชว์อีกที โอ้ยโอ้โห แม่มันเท่เหลือหลายเลยจริงๆนะ